สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมรถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆกันเลยค่ะส่วนวันนี้นะคะจะเป็นรุ่นอะไรนะคะแล้วก็แต่งแบบไหนนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะณัชชาจะพาชมนะคะ ก็คือคันนี้นี่เองค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นรถกระบะแคปค่ะ ขายดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่น XL+ Sport ค่ะ ราคาขายนะคะก็ไม่แพงเลยค่ะ ลูกค้าเพียง หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็ได้ความสปอร์ตไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะณัชชาจะพาชมนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ว่าแต่งนะคะแบบเท่ขนาดไหนนะคะ ลูกค้าขออนุญาตแจ้งข้อมูลนะคะ พื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ แรงม้านะคะ มีไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ กำลังเครื่องก็แบบแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะณัชชาจะขอพาชมนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านอื่นนะคะ ชอบเป็นสีอื่นนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีสีดำสีแดงนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินเท่ๆแบบนี้ด้วยค่ะ ค่ะคันนี้นะคะแปลงโฉมนะคะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดูที่ฝากระโปรงก่อนนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นทรงฮิตเหมือนกันนะคะ เป็นทรงฟิตนะคะ ลูกค้าแต่ว่า นี่ค่ะลูกค้าณัชชานะคะ สั่งทำเป็นพิเศษเนาะเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะสกู๊ปทรงนี้นะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ คือสีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็ตัดกันกับสีดำด้านตรงนี้นะคะ แต่ว่าตรงที่ม้ามัสแตงนะคะ ที่ลูกค้าณัชชาสั่งทำเป็นพิเศษนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าค่ะทำให้แบบว่าติดเข้าไปเนาะดูแบบตัดกับตัวรถได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ มีคำว่า R A N G E นะคะลูก C R นะคะลูกค้าเป็นคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ ลูกค้าจะเป็นสีเงินนะคะ ลูกค้าพอแปะไปกับตัวรถนะดูแบบว่าดูวาวๆมากๆเลยนะคะ แบบเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เนาะหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะฮิตมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเขาก็ในเซตนี้ค่ะเขาจะประกอบไปด้วยนะคะ เซตกระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะมีคำว่า F O R D Ford นะคะ อันนี้ก็สั่งทำเนาะเป็นขอบสีขาวค่ะ แล้วก็ตัดกับภายในเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าให้รับกันกับเซตด้านล่างนะคะ ที่เป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะ ตรงกระจังหน้าค่ะ เขาจะมีไฟหรี่นะคะ หรือว่าไฟ แอล อี ดี นะคะ ดวงเล็กๆด้วยค่ะ ที่ มีให้ความส่องสว่างเนาะแล้วก็เวลามองกลางคืนนะคะ ก็จะเท่มากๆด้วยกันค่ะค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟตัว C ค่ะ หรือว่าไฟ แอล อี ดี เช่นกันเนาะเวลาเปิดใช้งานนะเขาก็จะส่องสว่างมากๆเลยเช่นกันค่ะลูกค้า แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ได้ติดตั้งมาให้นะคะ แต่ว่าเพื่อความเท่เนาะแล้วก็ครบจบนะคะ ลูกค้าก็ณัชชาติดตั้งให้ด้วยค่ะ เวลาลูกค้าฝนตกหนักๆนะคะ หรือว่าเจอหมอกนะ เวลาขึ้นเขานะ ก็เปิดใช้งานได้เลยจะมีสวิตช์ปิดเปิดให้ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนไฟนะคะ ตัวนี้ค่ะก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ยุคนี้ปีนี้นะคะ ไฟต้องเต็มระบบค่ะ เป็นไฟมัสแตงเต็มระบบนะคะ ลูกค้าก็ไฟมัสแตงเต็มระบบนะคะ จะประกอบประกอบไปด้วยค่ะ ไฟวงแหวนตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟลูกแก้วด้านในนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้า ณัชชานะคะ ชอบสีน้ำเงินแล้วก็สั่งทำเป็นสีน้ำเงินข้างในนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ส่วน ไฟ daytime ค่ะ ตัวนี้นะปกติแล้วรถ Wildtrak เท่านั้นนะคะ ถึงจะมีไฟ daytime เนาะหรือว่า Everest นะคะ เป็นตัวหลักล้านเลย แต่ว่าแค่เพียงลูกค้านะคะ ติดไฟ Mustang นะคะ ไฟ daytime running light ตัวนี้ก็จะติดตั้งมาด้วยเลยค่ะ แล้วก็จะมีขีดนะคะ คีบสามคีบแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ลูกค้าก็เท่มากๆเลย เดี๋ยวณัชชาจะเปิดให้ชมนะคะ ส่วน ตัวไฟค่ะ ตัวนี้เนาะขาดไม่ได้ค่ะ ชุดครอบไฟนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้รับกันกับตัวเซ็ตกระจังหน้านี้นะคะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมต่อนะคะ ด้านข้างตัวข้างตัวรถแล้วนะคะ
ค่ะมาถึงรถนะคะ
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ซุ้มล้อด้วยนะคะที่ขาดไม่ได้เนาะซุ้มล้อเดิมๆของเขานะคะ จะไม่มีหมุดมาให้นะคะ แต่อันนี้ก็ติดตั้งนะคะ เป็นหมุดสีเงินเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะคะ ถ้าเทียบกับซุ้มล้อขนาดปกติที่ลูกค้านิยมติดตั้งกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณ หก นิ้วค่ะ ส่วนแม็กยางนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นแม็กสไตล์ออฟโรดค่ะลูกค้า ความสวยงามของเขานะคะ จะอยู่ที่สีเงินนะคะนี่ค่ะ ที่ตัดแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงขอบของเขาอะค่ะเขาจะเป็นสีดำนะคะ ออกด้านๆหน่อยเนาะเวลาวิ่งบนท้องถนนนะคะ ก็จะแบบสวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเห็นเหมือนเห็นล้อได้อย่างชัดเจนด้วยเนาะส่วนแม็กเออส่วนยางนะคะ ก็จะเป็นยาง Maxxis เจ็ดร้อยค่ะ เป็นยางคุณภาพดีเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบยางไซส์นี้นะคะ แบบนี้เนาะก็สามารถแจ้งณัชชามาได้เลยนะคะ หรือว่าชอบเป็นแบรนด์อื่นนะคะ หรือว่าขับกับบนท้องถนนแบบไหนค่ะ ส่วนมากเนาะก็สามารถปรึกษาณัชชาได้เลยค่ะ แล้วก็ XL+ Sport นะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านข้างตัวนี้นะคะ เป็นโลโก้เนาะแล้วก็จะมีเครื่องยนต์บอกด้วยค่ะ เป็น สองจุดสอง นะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นคันนี้นะคะเขาจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดค่ะ สเปครถนะคะ แบ่งแยกได้ดูจากตรงแก้มโลโก้นี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะติดตั้งค่ะเป็นราวหลังคาค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ กันสาดเนาะทุกมุมประตูเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เบ้ากันรอยนะคะ คันนี้เนาะ XL Passport นะคะเขาเป็นโทนสีดำด้านมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยติดตั้งนะคะ เป็นเบ้ากันรอยสีดำด้านเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีคำว่า Ranger ค่ะ สีแดงตัดให้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ลืมบอกไปนะคะ มีกล้องรอบคันค่ะลูกค้ากล้องด้านหน้าก็มีนะคะหนึ่งจุดเนาะจะอยู่ตรงกระจังหน้า แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ เดี๋ยวณัชชาจะพาชมด้วยนะคะ เวลาใช้งานค่ะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ดีมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะคะนี่ค่ะ Ranger ค่ะ แบบนี้เนาะตัวหนังสือเขาจะเป็นสีดำนะ เพราะว่าตัดกันกับตัวรถสีบรอนซ์เงินได้อย่างสวยงามค่ะ แล้วก็มีคำว่า Wildtrak เล็กๆค่ะ ตัดเป็นสีแดงให้ด้วยนะคะ ส่วน ด้านท้ายเนาะก็จะมีติดตั้งนะคะเป็น อ่านี่ค่ะ พูดถึง roll bar ก่อนดีกว่านะคะ roll bar เหล็กค่ะ เป็นของแบรนด์ Outlander นะคะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะยึดแข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ขายดีมากๆเลย เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีไฟเบรกหลักนะ แล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ได้แบบว่าติดเพื่อใช้งานอย่างเดียวเนาะแบบเท่ด้วยค่ะ ส่วน ด้านท้ายนะคะก็จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าให้รับกันกับซุ้มล้อด้านหลังเนาะที่เป็นมาจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เนี่ยที่เขาเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะลูกค้า ค่ะ ส่วนลายสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ก็ติดตั้งนะคะคำว่า Raptor นะคะ เพิ่มเติมไปเนาะแล้วก็มีสี่คูณสี่ด้วย ลายสติกเกอร์นะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากให้ออกแบบยังไงนะคะ ก็แจ้งณัชชามาได้เลยเนาะก่อนติดตั้งนะคะ ถ้าเป็นลายที่ออกแบบแบบเป็นโลโก้ร้านหรืออะไรเงี้ยค่ะณัชชาจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ก่อนติดตั้งแบบนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบเท่ๆเหมือนคันนี้นะคะ ก็แจ้งณัชชาได้เลยเช่นกันค่ะ ส่วนไฟนะคะ ไฟนี้ก็เท่มากๆอีกแล้วค่ะ ลูกค้าเป็นแบบแนวแบบอเมริกันเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ โคมของเขานะคะ ก็จะเป็นสี smoke เนาะพอยิ่งใส่กับรถสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยค่ะ ลูกค้า เวลาเปิดใช้งานก็จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้เนาะหรือไม่แบบลูกค้าก็ทักมาถามว่าจะติดไฟตัว C ด้วยค่ะ ก็คือไฟตัวนี้นั่นเองนะคะ ลูกค้าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะไฟก็จะขึ้นตรงตรงจอตรงนี้นะคะ เป็นสีส้มนะคะ ถอยหลังค่ะ ส่วนอย่างที่ณัชชาแจ้งไปเนาะ roll bar ท้ายตัวนี้นะคะ เขาจะมีไฟเบรกหลังด้วยนะคะ เวลาใช้งานเนาะเวลาเราขับรถตอนกลางคืน เวลาเราเบรกเงี้ยค่ะ รถคันหลังอะค่ะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทำให้แบบช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วยค่ะ ฝาท้ายค่ะตัวนี้นะคะก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ค่ะฟอนต์เท่ๆแบบนี้นะคะ มาจากโรงงานเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะแล้วก็คงไว้ความสปอร์ตให้ด้วยนะคะ แต่ว่าใส่ลายล้อรถค่ะแบบเท่ๆแบบนี้เนาะก็ทำให้ดูสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ เบ้ากันรอยนะคะ สีดำด้านค่ะ พร้อมปลายดาบเท่ๆแบบนี้เลย ติดตั้งไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายค่ะคันนี้นะคะก็ ติดตั้งเป็นของแบรนด์ Outlander ค่ะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกหลังนะคะ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงค่ะสองห่วงสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าตัวนี้จะมีตัวลากจูงให้ด้วยนะคะณัชชาก็ให้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าลูกค้าเขาไม่เน้นใช้งานเนาะก็เลยเอากล้องถอยหลังนะคะ ไว้ตรงนี้นะทำให้กล้องถอยหลังอะค่ะ ข้อดีของการไว้ตรงเนี้ยเวลาเรามองค่ะจากกล้องจากหน้าจอรถอะค่ะ มันจะได้แบบมุมกว้างแล้วก็ชัดเจนมากกว่าที่จะเบี่ยงหลบตรงนี้เนาะบางคลิปอาจจะติดอยู่ตรงนั้น เพราะว่าลูกค้าเขาก็ใช้งานแตกต่างกันค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมีไฟนี่ค่ะสปอตไลท์ให้ด้วยนะ สว่างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเวลาเราถอยหลังตอนกลางคืนเนี่ยนอกจากมีกล้องแล้วมีไฟด้วยนะคะ ยังไงก็ ปลอดภัยแน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะก็ติดตั้งเพิ่มนะคะเป็น โช้คนะคะ ฝาท้ายให้ด้วยเนาะใช้งานก็คือเปิดแบบนี้ได้เลยเนาะแล้วก็โช้คเขาก็ค่อยๆทำงานค่ะ เปิดให้อัตโนมัติเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็กระบะของเรานะคะ เดี๋ยวแจ้งนิดนึง รีวิวรถกระบะเนาะบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ โดยที่เดิมๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสริมแหนบเลยค่ะ แบรนด์อื่นอาจจะต้องไปเสริมแหนบเนาะเพราะว่าเขาบรรทุกได้แค่ หนึ่ง ตันแต่ของเราเนาะบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยค่ะ แล้วก็ซุ้มล้อของเรานะคะ แบบว่า ตื้นมากๆเลยนะคะทำให้เนี่ยค่ะ ของแต่งเดิมนะคะที่ติดมากับตัวรถเนาะที่ณัชชาคืนลูกค้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็วางได้แบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการแบบขนของหรือว่าค้าขายนะคะ ก็สามารถแบบ ขนได้เลยค่ะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะ ภายในตัวรถกันต่อค่ะนี้นะคะก็ดูค่ะ เป็นกระบะแคปก็จริงนะคะ ลูกค้าแต่ว่ากว้างแบบสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวณัชชาจะขึ้นนั่งให้ดูนะคะ ลูกค้า ขึ้นลงก็สะดวกค่ะ แล้วก็ เบาะนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วตรงหัวเนี่ยค่ะ ก็เป็น เขียนปักคำว่า Ranger ด้วยนะคะ ก็งานฝีมือดีมากเลย แล้วเบาะก็นุ่มมากๆเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าได้สัมผัสมากเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ อยากได้เป็นสีอื่นนะคะ ก็สั่งทำได้เช่นกันนะคะ ลูกค้า แล้วก็เบาะแถวหลังนะคะ ลูกค้าก็ในนี้นะคะก็คือคืนของแต่งเดิมให้ลูกค้าไปนะคะ ลูกค้า เบาะของ Ford นะคะ ก็คือกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ขึ้นลงได้แบบอย่างสะดวกมากๆเลยค่ะ คันนี้เนาะที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือลูกค้านะคะแบบชอบนะคะ เสียงดนตรีมากนะคะ ติดตั้งนะคะ sub box ไปด้วยนะคะหนึ่งตัวนะคะ ลูกค้าลำโพงตึ้มๆแน่นอนค่ะลูกค้า โอเคค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะก็พวงมาลัยค่ะรุ่น XL+ Sport นะคะเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็คือว่าน้ำหนักเขาจะเบามากๆเลยนะคะ เวลาขับแบบว่าเอ่อแบบความเร็วไม่มากเนาะส่วนถ้าเกิดออกต่างจังหวัดหรือลูกค้ามีโอกาสได้ขับความเร็วสูงหน่อยเนี่ยพวงมาลัยเขาก็จะหน่วงหนักให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวณัชชาขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูนะคะลูกค้า ค่ะ นี่เนาะพอสตาร์ทรถขึ้นมานะคะ ลูกค้าก็เนี่ยค่ะ ก็จะมีนะคะนี่กล้องรอบคันนะคะเขาก็จะมีแบบรูปภาพของรถให้ดูด้วยนะคะหนึ่งรอบเนาะ ใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถแบบเลือกใช้งานได้เลย อันนี้เขาก็ เริ่มต้นเนาะก็จะเป็นรูปภาพกล้องหน้ารถให้อยู่นะคะ ลูกค้า ค่ะ นี่ค่ะ เวลาณัชชาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ รุ่นนี้ก็จะแบบดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะเปลี่ยนตามกล้องนะ ตามที่ณัชชาหมุนเนาะอย่างเช่นทางขวานะคะ เขาก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ใช้งานดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าเราอยากกดออกเนาะก็รุ่นนี้นะคะก็สามารถเนาะ โหลดแอปพลิเคชันนะคะ ได้ปกติเหมือนรุ่นอื่นๆเลยนะ ไม่ใช่แบบว่าใช้ได้แต่กล้องรอบคันนะคะลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Play Store นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นแบบว่าโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยค่ะ หรือว่าจะ ดู Netflix อะไรเงี้ยค่ะ ชมความบันเทิงได้เต็มที่เลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ได้ปกติด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ XL+ Sport นะคะคันที่ณัชชาพาชมเมื่อสักครู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่สนใจนะคะออกรถกระบะนะคะ ดีๆสักคันหนึ่งนะณัชชาก็แนะนำเลยนะคะเป็น Ford Ranger นะคะ ทุกรุ่นเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านอื่นนะคะ ที่สนใจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถสอบถามณัชชามาได้เช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ